อืม ต้องอยู่ข้างในนะครับ ต้องตก ต้องตรงกับร่องเฟืองเล็กๆด้วย โอ้ดูพลังมือนิ้วเปล่าครับ งัด
ฮึบ
โอ้โห ง่ายๆครับ
ง่าย
ง่ายๆครับ นิ่มๆเลย เสร็จแล้วตัวนี้
ง่ายอีกแล้ว
อ่าอย่าลืมนะครับ แหวนรอง แล้วก็รอง
ได้ตอนนี้ละมือนี้
ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ประกอบเหรียญมัน
เอาออกก่อนครับแค่นี้มา
บ่มี บ่มีแกนเกียร์
เรามีอย่างก็
แกนเกียร์
อ๋อ
คิดยังบ่ได้ละคือประกอบเหรียญแล้วครับ
วันนี้ก็ คืนนี้ก็น่าจะจบเพียงนี้เดี๋ยววันหลังเราเราก็จะมาทำใหม่ มันขาด แกนเกียร์นะครับ แกนเกียร์
แกนเกียร์บ่มี
มันจะประกอบคอดีดล่อเลยเหรอ
ใช่ครับ
ครับ เพื่อการเสียเวลาครับ
ไปเรื่อยๆละตั้งแกง
ช่างเขาก็ชอบทำงานแบบตอนกลางคืนนะอากาศมันไม่ร้อน เอาเออแป๊บเดียวก็ใส่แล้วครับ ชุดคอลีด เห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้ถ่ายให้ดูอยู่ ปั๊ม อันนี้คือ ปั๊มออโต้ลูปไหมครับ
ใช่ครับ
อืมเฟือง
เครื่องปั๊มออโต้ลูป
ครับเฟืองปั๊มออโต้ลูปนะครับน้ำมันสองทีนั่นเองสำหรับรถสองจังหวะ ถ้าเราไม่ใส่ชุดนี้เราก็ถ้าชุดนี้เสียก็ผสมถังเบนซินเอาเติมออโต้ลูปเข้าไปในถังเบนซิน แต่ก็ไม่มาตรฐานเท่าไหร่หรอกครับสู้ระบบเติมแยกไม่ไม่ได้นะครับดีกว่า นี่ก็อยู่ในนี้นะครับมันก็แทงตรงนี้ลงมาเนี่ย เป็นคอยางใหญ่ๆนะครับปิดที่ชุดนี้ ทากาวให้เรียบร้อย
กันรั่ว
กาวนี้ใช้ดีมากครับ แป๊บเดียวครับ จะหมดแล้วครับ
อืม ทำบ่อยทำบ่อย
อ๋อ นี่คือตัวปั๊มนั่นเองครับ นี่แหละครับ ปั๊มออโต้ลูปครับ ก็คือมันจะใช้รอบจากข้อเหวี่ยงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หมุนหมุนหมุนมาหมุนตัวปั๊มนี้ให้ปั๊มนี้มันหมุนทำงานนะครับ แล้วก็ส่งออโต้ลูปไปที่ ห้องเผาไหม้นั่นเองนะครับ ไม่ได้ห้องเผาไหม้ครับ ต้องไปล่อ รอลื่นลูกสูบสนับ อืม ใส่เข้าไป ตัวทีเบอร์แปดไล่ครับ เอาให้แน่น ถ้าดูข้างนอกอาจจะเป็นแบบสนิมหน่อยๆนะครับ สกปรกแต่แต่แต่ว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับ
นี่ หมายถึงยัง
หมายถึงตัวนี้ครับ ปั๊มออโต้ลูปเนี่ย บางคนบอกว่า โอ้ สีมันไม่สวยนะครับ แต่มันก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็เลยประกอบในสีนี้เลย หรือใครชอบสวยๆใสๆก็เอาไปขัดเอาไปล้างก็ได้นะครับ
ต้องใช้น้ำยาล้างเครื่อง
ครับ มันก็สวยนะครับ ใช่ มันสวย ตามงบครับผม
ใช่ครับ รถคนแก่
ครับ
ไม่ใช่รถวัยรุ่น
ครับ รถใช้งานครับ ประกอบคือ
รถวัยรุ่นต้องเน้นสะอาด
ครับ
<laughs> ภายนอกใน
ใช่ มันต้องสะอาด
รถคนแก่ครับ
มันต้องสะอาดทุกซอกนะครับ โอเค ปั๊มออโต้ลูปประกอบ สำเร็จนะครับ สวยงาม ต่อไปอะไรครับ หมดแล้วครับ ผมว่า อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ ใส่จานไฟ ใส่ลิ่ม ใส่น็อต ยึด ไว้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเราทำใหม่ เราทำต่อนะทำใหม่ เราจะทำต่อนะแล้วก็จะบล็อกลมยิงตึ๊ดๆๆๆให้มันแน่นนะครับ ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์นะครับ ดึกจริงๆ อ่า เดี๋ยวทำใหม่ครับ โอเค เราก็ตื่นมาอีกเช้าอีกวันหนึ่งแล้ว ก็ เผลอแป๊บเดียวก็ประกอบเรียบร้อยครับ ฝั่งคลัตช์ใส่ฝาครอบเรียบร้อยแล้ว
แล้วไม่มีอะไร
ครับ
มาก
เพราะว่าเป็นงานไม่ไม่ไม่ซับซ้อนนะครับ ไม่ซับซ้อน ก็คือใส่พวกชุดออโต้คลัชนะครับ แล้วชุดคลัตช์เข้าไป แล้วก็ชุดอะไรของมันนั่นแหละ
เตะเกียร์
ครับ สุดท้ายเนาะ
อืม
แล้วก็ครอบลงไป ก็จะคล้ายๆเครื่องสี่จังหวะ คาดเท้านะครับ
พวกเวฟพวกอะไรนะ
ครับ คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าระบบมันคล้ายๆกัน ทีนี้ก็ไล่น็อต ของฝาครอบให้มันแน่น นะครับ อะไร ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วล่ะครับ
เรายกขึ้น
แล้วก็จะยกขึ้นตัวโครงรถเลย เดี๋ยวเราก็มาลุ้นฟังเสียงกัน นะครับ เช้าวันนี้ได้ฟังแน่นอนวันนี้
ถ้ามีอะไรผิดพลาด
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะ วันหยุดอะไรนะ วันหยุดของร้านขายอะไร ตอนนี้เราก็ยกตัวเครื่องใส่กับตัวโครงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวชุด เสื้อสูบฝาลูกสูบเสื้อสูบฝาสูบนะครับแล้วก็ประกอบจานไฟ ทำใส่คาบูอีกนิดหน่อยนะครับ เราก็จะทดสอบสตาร์ทเครื่องทดสอบขับ โอเค เผลอแป๊บเดียวครับ เราก็ใส่เสื้อสูบและลูกสูบลงไปแล้วนะครับ อ้าวมาดูลูกสูบไซส์ร้อยกันนะครับ คำว่า in อยู่บนนะครับ เลขร้อยอยู่ข้างล่าง ใส่เข้าไปแล้ว ใส่พร้อมกันนะครับ เอาลูกสูบใส่เข้าไปในเสื้อนะครับ แล้วค่อยหย่อนลงไปใส่กิ๊บ สลักลูกสูบสอดนะครับ กิ๊บล็อกใส่ กิ๊บล็อกห้ามตรงใช่ไหมครับ ห้ามตรงร่องออกใช่ไหมครับ แล้วมันจะหลุด ใส่ประเกนรองอ่าฝานะครับ เป็นประเกนทองแดง หรืออลูมิเนียม ตาผมสะท้อนแสง
ทองแดง
สะท้อนแสงของเสือน้ำมันครับ ออกแดงๆหน่อย
เป็นทองแดง
ครับ เป็นทองแดงนะครับ เป็นเป็นบลัสอ่าเป็นอ่าทองแดงนะครับ บลัสมันทองเหลืองนะครับ ทำความสะอาดผิวฝาสูบนะครับ ให้เรียบ นะครับ ถ้ามันไม่เรียบเราก็ทำให้มันเรียบซะ ฝาสูบแบบนี้ก็เป็นฝาสูบของเสื้อลมนะครับ ของเสื้อลมนี่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ความร้อนก็ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับ มันก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ มันก็ไม่โก่งไม่งอนะครับ ไม่เหมือนฝาสูบหม้อน้ำนะครับ มันมันค่อนข้างร้อน
ผมจะเอาไว้แล้ว
ครับ
มือบ่ายโมงเย็น
มันร้อนครับแต่ร้อนไม่มากหยอกกาวหน่อยนึงครับ เหมือนเล่นเห็นน้อยอะครับ เจาะเจาะเจาะครับ
สิเบิดแล้ว
ครับ น่ารักดีครับ กาว สรุปว่าแกนเกียร์ได้มาแล้วนะครับเนาะเรียบร้อยครับ
ได้แล้ว
ช่างก็ไปหลอยมาครับ หลอยเบิกเป็นหลอยซื้อมาครับ ประกบเข้าครับ แค่นี้แหละครับ
นั่นตัว
ตรงล็อกของมันก็ น็อต ยึด ฝาสูบนะครับ เป็นตัวเมียค่อนข้างยาวเลยทีเดียว ใส่เข้าไปทีละตัว ใช้ลูกบล็อก ขันให้แน่นนะครับ เบอร์อะไรครับตรงนี้
เบอร์สิบสองครับ
สิบสองครับ เป็นเบอร์สิบสอง เบอร์ฮิต เราใช้ปากไต น่าไม่น่าจะได้เนอะ
ไม่ได้
ประแจแหวนได้ไหมครับ
ต้องเป็นแหวนเอียง
แหวนอาจ
แหวนเข้ามาเออ
งองอลงลงใช่ไหมครับอ่า แหวนเป็น ถ้าเป็นประแจแหวนก็แหวนเฉียงลงเยอะๆนะครับ มันเป็นเป็นแหวนเฉียงเฉียงเรียกอะไรนะ
เบอร์สิบสองสิบสามเอียงเบอร์สิบมาละคู่กัน
อืม แสงก็น้อยนะครับตัวนี้ มามืดอีกแล้ว ครับ ค่อยๆไล่นะครับตามนั้นครับ ไล่เป็นกากบาทนะครับ ไล่เป็นตัว X นะครับ นี่
โอ้
ยิ่งกว่าศูนย์ Honda ครับ โม้ไปผม
โม้ไว้ก่อน
ครับ โม้ไว้ก่อน ตัวเสื้อสูบมันก็มีน็อตอะไรเบอร์เบอร์แปดนะครับเนาะ ไว้ถอดไอ้ฝานี้ออกอีก เห็นไหมครับ ทั้งสี่มุมน็อตตัวเล็กๆนะครับ ถอดออกให้มัน ลมเข้าดีหรอมั้ง
หืม โอ้ไป
<laughs> ให้ลมเข้าดีมันจะได้เย็นๆ ใส่ไว้เหมือนเดิมไปแล้วครับ ดีแล้ว ไม่ต้องไปถอดอะไรมัน นี่แหละ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนนี้ก็เอาหัวเทียนมาใส่